หนุ่มกรรชัยโผล่เมนต์ทันทีหลังถูกพาดพิงปมเวียร์ ศุกลวัฒน์ยังคงเป็นประเด็นข่าวอย่างต่อเนื่องหลังคู่รักซุปตาร์ข้ามช่อง เบลล่าราณีและเวียร์ ศุกลวัฒน์ตัดสินใจลดสถานะกันเหลือไว้เพียงพี่น้องที่สนิทและหวังดีต่อกันเท่านั้น และยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นการตกลงคุยกันแล้วทั้งสองฝ่าย และไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องใดๆ แต่ล่าสุดในทวิตเตอร์เหล่าแฟนคลับต่างพร้อมใจกันติดแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์กันสนั่นตั้งตารอและเตรียมตัวไปให้กำลังใจเวียร์ที่งานอีเวนต์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ อีกทั้งยังมีบางส่วนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระเอกหนุ่ม ปมถูกจับตามือที่สามและเรื่องราวดังกล่าวนี้ มีชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตข้อความว่า ที่บอกว่าเวียร์เจ้าชู้ มึงเกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกรรชัยอดีแฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมากแห่รีทวิตและคอมเมนต์กันรัวๆและร้อนถึงหนุ่มกรรชัยที่เห็นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่าคนนั้นอะ number one เรียกได้ว่าเป็นตำนานรถมินิจากกี่สิบปีก็ยังคงถูกพูดถึง